ผมนายวิชิตบัวร่วงวันนี้จะมาต่อระบบระบบควบคุมความเร็วไฮดรอลิกครับขั้นตอนที่หนึ่งต่อวันเวไปยังกับกระบอกสูบครับ เอาสายต่อยังวันเวครับ เปิดเครื่องครับ คลายครับ ลองเปิดดูครับ จะเข้าออกปกตินะครับ ถ้าเราปิดหมดมันจะไม่ออกนะครับ ให้เราคลายออก ทีละนิดมันจะออกช้าช้ากว่าปกตินะครับ และจะเข้า โอเคครับ ต่อปิดเครื่องครับ ไม่ฟัง ตัดออกนะครับ เอาวันเวต่อจากจุด ต่อจากจุด B นะครับ อย่าลืม ลงตั้งลงตั้ง ไม่ไม่ปิดปิดตั้ง เดี๋ยวผมตัด แล้วก็ต่อจากวันเวไปยัง ก้านสูบนะครับ น้ำมันค้างนะครับ เปิดเครื่องครับ เราลองยกคันโยกดูนะครับ จะออกปกติ เข้าปกติก่อนนะครับ โอ้นี่กันวะ ปิดจนหมดนะครับ มันจะไม่ออกเราจะคลายออกทีนี้ครับ มันจะออกปกติ และเข้าเช้าเช้ากว่าปกตินะครับ ผมครับปิดเครื่องครับ ต่ออันที่สามมาเลยนะครับ เอาสามทางต่อไปยัง ลูกกระบอกลูกสูบ ต่อจากจุด B ครับ เอ้ยจุด A ครับ ไปยังสามทางครับ แล้วเอาวันเวต่อเข้าถังครับ เอาสายกลางต่อจากวันเว ไปเข้าสามทางครับ แล้วเปิดเครื่องครับ อยู่ตรงนี้นะ แล้วโยกกันโยกดูนะครับ มันเลย แล้วก็ปรับไปได้ ยี่สิบนะครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดติดดูนะครับ เราจะออกช้ากว่าปกติ และจะเข้าเร็วกว่าปกตินะครับ ติดเครื่องครับ ขอบคุณครับ